Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил.
กระทรวงกลาโหมรัสเซียออกแถลงการระบุว่าระบบต่อต้านอากาศยานได้ยิงโดรนของยูเครนที่ถูกส่งมาโจมตีอาณาเขตรัสเซียตามแนวชายแดนตกไป สามสิบหก ลำ ข้อมูลจากกระทรวงระบุว่าโดรนยูเครน สิบแปด ลำถูกส่งมาโจมตีแคว้นบรีแยงโดยมี เก้า ลำพุ่งโจมตีแคว้นเคิร์สและอีก เก้า ลำโจมตีแคว้นเบลโกรด ด้านวยาเชสลาฟ แกลดคอฟ ผู้ว่าการแคว้นเบลโกรดรายงานว่ามีบ้านหลายหลังในสองหมู่บ้านได้รับความเสียหายจากการโจมตีครั้งนี้ ส่วนผู้ว่าการแคว้นบรีแยงและเคิร์สรายงานด้วยว่าไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บและไม่มีกรณีความเสียหายใดๆในพื้นที่ของตนเอง รัสเซียยังระบุด้วยว่ากองทัพมีชัยชนะเพิ่มในสนามรบ โดยระบุว่าสามารถยึดหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตปกครองคาคีฟและโดเนสของยูเครนไว้ได้ อย่างไรก็ดียูเครนยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นต่อคำกล่าวอ้างนี้ของรัสเซียขณะเดียวกันกองทัพอากาศยูเครนก็ได้ออกคำเตือนระวังภัยขีปนาวุธในวันจันทร์สำหรับพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกของประเทศ ซึ่งมักตกเป็นเป้าการโจมตีโดยโดรนของรัสเซีย เซอร์ฮีเลแซกผู้ว่าการเขตปกครองดานิโปเปตอฟของยูเครนระบุในโพสต์เทเลแกรมในวันจันทร์ว่ากองกำลังของรัสเซียส่งขีปนาวุธและยิงปืนใหญ่เข้ามาโจมตี โดยขีปนาวุธลูกหนึ่งพุ่งเข้าใส่เมืองดานิโปรสำเร็จและทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดคน ลิแซกเผยด้วยว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำวันอาทิตย์ด้วยปืนใหญ่และโดรนกามิกาเซ่ทำให้อาคารหลายหลังและท่อส่งแก๊สเส้นหนึ่งเสียหาย ขณะที่สำนักข่าวกรองแห่งชาติของยูเครนหรือ เอส บี ยู ออกแถลงการว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสามารถสกัดกั้นความพยายามก่อความไม่สงบและความรุนแรงในประเทศด้วยการพยายามยุยงปลุกปั่นให้เกิดการจลาจลในกรุงเคียฟเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน อย่างไรก็ดีรายงานของ เอส บี ยู ระบุด้วยว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุยังมีแผนยึดอาคารรัฐสภาและดำเนินการกดดันเพื่อให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงทางการเมืองฝ่ายพลเรือนรวมถึงประธานาธิบดีเซเลนสกี้และเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงพ้นจากตำแหน่ง ทีนี้มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยอย่างน้อย สี่ คนพร้อมกับของกลางมีทั้งเครื่องกระสุนปืนจำนวนมากโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงคอมพิวเตอร์และเครื่องบันทึกเสียงโดยทั้งสี่คนอาจจะต้องรับโทษจำคุกนานถึงสิบปีหากศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงตามรายงานของ เอส บี ยู ความพยายามก่อรัฐประหารถูกกำหนดไว้ในวันอาทิตย์ภายใต้รหัสเวเชหรือการชุมนุมสาธารณะในใจกลางกรุงเคียฟ ผู้ต้องสงสัยถูกกล่าวหาว่าวางแผนที่จะปลดผู้นำกองทัพและนักการเมืองชุดปัจจุบันของยูเครนออกจากอำนาจ จากนั้นจะยึดอาคารรัฐสภา กลุ่มดังกล่าวถูกกล่าวหานำโดยผู้เข้าร่วมก่อตั้งองค์กรพัฒนาเอกชนซึ่งเป็นที่รู้จักจากการกระทำต่อต้านยูเครนตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า บุคคลนิรนามผู้นี้มีผู้ร่วมขบวนการจากเคียฟ ดนิโปรเปตอฟ หรือดนิเปอร์ในยูเครนและพื้นที่อื่นๆของยูเครน จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าบุคคลทั้งสี่เป็นใคร และรัฐบาลเคียฟยังไม่ได้พาดพิงรัสเซียอย่างเป็นทางการ ซึ่งตอนนี้กำลังรุกคืบอย่างต่อเนื่องในปฏิบัติการทางทหารภาคตะวันออกของยูเครน อย่างไรก็ตาม แถลงการของ เอส บี ยู ใช้คำว่าแผนการครั้งนี้อาจจะเอื้อประโยชน์ให้แก่รัสเซีย อย่างไรก็ดี วาระการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้สิ้นสุดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หลังจากที่เขาประกาศยกเลิกการเลือกตั้ง โดยอ้างถึงกฎอัยการศึกเนื่องมาจากความขัดแย้งกับมอสโก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ